พ่อมึงบ่ได้จับได้หาใดคนนะ
สบายดีพี่น้อง ญาญ่าเพิ่นเรียนเรียนยืนพี่น้องเอ้ยแน่
ไม่อยากโมโหนม
สบายดีญาญ่า
มาย่าตุจ้า
สบายดี บาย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 เร็วบายบาย
โอ้ยพ่อมึงก็
บายบายมือเดียวเฉย
หาขาลูกเนี่ยนะ ลูกกูเลยยืนบ่ได้จับ
บายบายสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะหัวไทยวาลาวเนาะพี่น้อง มาพบกับช่องบ่าวคำญาญ่าพี่น้อง ฝนกำลังสิตกพี่น้องเอ้ยโอ้ยอย่าถ่วยฝนตกนะพี่น้องเอ้ย กำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนว่าสิตกบ่ตกกล้าจนตายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดยังวะ
พ่อมึงมึงแน่น่ะ
ผู้ดำก็มี เพิ่นยืนได้เลยพี่น้อง เพิ่นเริ่มตั้งไข่แล้วยาย่าเฮา
โหดโหด โหด
ยาย่าคนสวยณเดชน์กำลังมาดณเดชน์ก็ได้ ไปไสไปไส
อย่าไปลูกเอียเอีย
ไปไสเร็ว
เอียยะยะ ยืนขึ้นยืนขึ้น
ขี้ฮ้อนพี่น้องเอ้ยนี่ฮ้อนเป็นฮ้อนแล้วมื้อนี้
เนี่ยเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยอายอายเพิ่นอายเพิ่น อายเพิ่นเด้
นั่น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 ไอ้ยืนลูกยืนนี่ยืนนี่ลูกนี่ ยืนนี่ยืนนี่
อายเพิ่นอายเพิ่น
ยืนลูกยืนยืนนี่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 
อื
ตั้งไข่ตั้งไข่ลูกตั้งไข่
ม
เออตั้งไข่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 
ณเดชน์เป็นไง
อันนี้เหี่ยว
ตั้งไข่ลูกตั้งไข่ตั้งไข่
ณเดชน์เหี่ยวพี่น้อง
อันนี้ให้ล้างมือมาล้างมือก่อนล้างมือล้างมือ
โหด
กำลังมาดหน้าก็ได้
ล้างมือ มือเป็นยังนะเบิ้งไม่ให้ล้างมือเด้อลูกเด้อ
ณเดชน์ก็ได้
แสบตาบอก
ยังไม่ถึงเดือนเลยพี่น้องกี่วันเอง
เอ
ได้ได้สามอาทิตย์ยังนี่
อะ ได้แหละ ว่าวันที่สาม
มัน
วันนี้วันที่เก้าสามบ่
หากันยี่หากันได้ยี่สิบวันพี่น้อง สองสามอาทิตย์
ได้นี่ได้นี่ได้
อีกอีกวันหนึ่งก็สามอาทิตย์เนาะ
เออได้นี่ได้เสร็จนี่ได้
สวัสดี อ่ะ
เออได้นี่ได้
สบายดีก่อนสบายดีสบายด
อ่า ยังน้อยอยู่พี่น้อง
ี
เออได้ได้จะว่าผ่า
เอ้ยนี่
อืม
ผ่าผ่าซอยไม่ใหญ่
ยังหัวเรื่องดอกเพิ่นนี่
ยังไม่หูเรื่องสบายดี
ผ่าซอยไม่ใหญ่
ทุกคน
ผ่าผ่าซอยไม่ใหญ่ที่บอก
สบายดีพ่อแม่ไอ้น้องทุกคนทุกคน
ฝนสิตกพี่น้องเอ้ย
อ่ะกินนมกินนม
เออ
อย่าย่าเดี๋ยวพ่อใหญ่ไปท้าทาย กล้าให้เพิ่นเบิ่งกันเด้อลูกเด้อ
ไปลงไปลงให้มันเห็น นี่นี่นี่เอานี่ลูก
ฝนกำลังสิมาเนาะพี่น้องเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง อากาศเย็นๆ โอ้ยกาพี่น้องเอ้ย ตายเบิดเลย แดงเบิด ฝนกำลังสิมาสะทุโอ้ยตกให้ใครแน่พี่น้องเอ้ย คำบ่ตกให้งะอีนี่ยัน เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ดินแตกเหือกเบิดพี่น้องเอ้ย ดู ฮะ โอ้ย ปวด เบิดเลย กะกำลังงามพี่น้องผมบ่ตกให้หลังเลย หยุบไปน้ำแดงไปน้ำ ไก่กันโอ้ลงมาตะกะพี่น้อง โอ้ว้าเต็มหมดเลย ดูพี่น้อง แดงกีจีเลย กาบ่ไก่ยังไข่กว่าบ่จัก กาบ่ไก่ยังไข่กว่าเด้พี่น้อง ยังมีเขียวอยู่เด้ กาแม่บ่ไก่ก็ได้ ถ้าพวกดำน้ำพี่น้องเอ้ยพวก จะจูบน้ำดำเนาะ แต่ไห้สองไห้ บรรยากาศทางนี้มีแต่ขี้ไทย
ทำไร
<laughs> ถ่ายก้าให้เพิ่นเบิ่งบ่ไก่เอ้ย มันสิตายบ่ละก้านี่ โอ้ยพาห้องกันขึ้นก้าหยุบบ่เลย อันนี้เป็นเดินบ่เลยนี่ <laughs>
ตายไปแล้ว
ตั้งตั้งสนามฟุตบอลได้เนาะมันตายพี่น้องมันน่ะนะ
บ่ขึ้นมันน่ะ มันแดดย้อนแดดแหละ
มันแดดลายมันหัด บ่ไก่เพิ่นก็มาอยู่บ้านได้เถิงเติบได้เนาะ
ผิดแล้วไปแล้ว
ประเทศแล้วพี่น้องเอ้ยหายังไปเฮ็ดหยัง
ไปแกล้งปลากระป๋องก่อน
อืม เด้พริกนี่พอดีแล้วนี่
สบายดีพี่น้อง
พริกนี่คักเด้พริกนี่เผ็ดดี
แกงปลากระป๋อง
โทร
บ่จังเอากิน
โทรไปธนาคารก็ยังเครือข่ายล่มบ่เช็คยังยังบ่ได้เลย
บ่
เออมื้อนี้
อืม
เพิ่นเช็คมันทุกคนก็เช็คบ่ได้ว่าซั่น ก็เลยเออ
ดีบ่ขึ้นฮะ มันขึ้นไปโอ้ย
เสียเที่ยวซื่อเนาะ
เที่ยวอีกแล้ว มันจันทร์มันจันทร์
ถ้า วันจันทร์ถ้าบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนธนาคารให้เลย
มันบ่ได้ยังไม่เปลี่ยนธนาคาร
แม่น มันเงินเข้าอยู่พี่น้องเอ้ยเงินนั่น
เงิน
เงิน
ยูทูบ มันจ่ายแล้วพี่น้องอะ
YouTube จ่ายให้แต่ว่ายัง
จ่ายเขาเอเซนเรียบร้อยแล้ว
ยังบ่เข้าบัญชี
แต่ยังบ่ขอบัญชี
บ่คำเนาะ บ่คำถ้าบ่ได้ วันจันทร์ก็ถือว่า เปลี่ยนธนาคารใหม่ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยเถื่อมันได้วันจันทร์ เบิ่งเบาไก่เนาะมาเก็บพริก มันฮ้อนพี่น้องเอ้ยบ่ข้าวยังบ่ได้ใส่เสื้อ <laughs> ฮ้อนเอา
เสือได้รุ่นพี่น้อง
<laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
อยู่ในเรือนตัวเองยังบ่ได้ใส่เสื้อพี่น้องก็บ่ได้ใส่เสื้อจักจักมือนะ นอกจากออกข้างนอกกันยังใจยังใส่
เย็นดีเนาะอยู่บ้านนอกเฮาคันแก้เสื้อนะ น้ำไม้หวานเพิ่นนี่พี่น้องอันนี้ โอ้ยไม้หวานแม่เตียงเพิ่น ก็เฮายังยังนี่ ไอ้หวานน้ำไม้นี่
ใหญ่ไว้ดีเนาะ
ใหญ่ไว้ไม้นี่ โพดยังวะ กินบวชไว้แล้วนี่ โพดมันขึ้นเป็นเหี่ยวตัดเอาก็ได้นี่ไก่เอ้ยนี่ ตัดมันเป็นตอไว้นี่มันแห้งโป่งคัก แหนงมันน่ะ เออ บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนอกนี่ โอ้ฝาห้องมันวุ่นๆ ถ่ายบรรยากาศกล้วยให้เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย กล้วยงาวที่มาปลูกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเท่านี้แหละ มันต้นน้อยต้น ตอนยามแล้งมันน้อยเนาะบัดนี้พูดซุ่มนะพี่น้องเอ้ย เครือแนวมันใหญ่มากใหญ่มากยาวคักพี่น้องเอ้ย ซุ่มน่ะสิใหญ่อยู่พี่น้องต้นใหญ่เนาะ ยามผลนี่ ถ่ายเลาะมาเฮือนเบาไก่อีกมื้อนี้ ว่าสิได้เลี้ยงกินเลี้ยงยังเงินมันยังบ่เข้าบัญชีพี่น้องเอ้ย สบายดี <laughs> สำนักเฮ็ดหยัง งามบ่พี่น้องคันนี้ สนใจติดต่อมาซื้อได้เนาะพี่น้อง ร้านแม่เพิ่นเนาะนี่เพิ่นขายของเนาะพี่น้องขายเตี๋ยวขาย ลูกชิ้นขายจิ้มจุ่ม
เงียบบ่มีคน
แม่น
ค่ะบ่มี
ลูกค้าบ่มีมื้อนี้ มันร้อนมันอ้าวหลายพี่น้องเอ้ยฮักกึ้ม ถนนหนทาง แคมป์บ้านเนาะพี่น้องหน้าบ้านเลย
เจ้าบ่มีเงินมาซื้อเฮ้ย
นี่ก็วัดเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดฐานมื้อมื้ออื่นก็ตั้งแจกเนาะมื้ออื่นเนาะ อื่นก็เพิ่นก็สิได้ตั้งแจก เพราะว่า แจกเฒ่าทุยพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ขอต่อไฟนำบ่าวคำเนาะ ไปเฮ็ดธาตุพ่อเพิ่นเนาะครับผมบ่าวยัน เพิ่นถามว่าสิเอาเงินบ่ แล้วแต่เพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่คำบ่เอาเงินดอกเฮ็ดถือว่าทำบุญไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าไงจ๊ะณเดชน์
นั่นนี่กินนม
ไม่กินนมเหรอเออ เฮ้ยยะกินจบคลิปยะเร็ว สบายดีเร็ว
สบายดีลูกสบายดียืนก่อนยืนก่อน
เอาจบคลิปจบคลิป สบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อ เอฟ ซี เนาะ สบายดี พี่นามาก่อน เร็วเร็ว
พี่ตามมา ตามมา นะยืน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 
จบคลิปเร็ว ยืนยืน
ยืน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 จุกเก็บยืน
ยืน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 
ยืนดีดียืนดีดีสบายดีพี่น้องพี่ลูกสบายดีพี่น้องเอ้ย
ยืนเร็วๆมันจะมันสิไล่ที่เขาไปอีก
ยืนยืนยืนสบายดีพี่ลูกสบายดี สบายดี
ว้าย
จบคลิปต้นคานลูก
อ้าว กดก็บ่ได้บัดอ้าวบัดบัดบ่ได้กดก็ได้ อี
สบายดีพี่น้อง
เอาละ